สวัสดีค่ะ ทุกๆคนวันนี้นะคะ ปุ้ยปุ้ยเข้าครัวจะมาทำอาหารค่ะ ซึ่งวันนี้ปุ้ยใส่ชุดไทยมาก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่าเราจะมาทำอาหารไทยกันค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่าอาหารไทยที่ปุ้ยจะทำคืออะไรค่ะ ค่ะวันนี้เมนูที่ปุ้ยจะทำนะคะ คือเต้าเจี้ยวหลนหมูสับค่ะ ซึ่งเหมาะกับแม่ครัวยุคใหม่อย่างพวกเรามากเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงไม่ยุ่งยากเลยค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยใช้เต้าเจี้ยวนะคะ เป็นเต้าเจี้ยวขวดนะคะ ใช้ขวดเล็กนะคะค่ะในการทำวันนี้นะคะ เต้าเจี้ยวค่ะ กะทิค่ะ กะทิเราใช้หัวกะทินะคะ หมูสับค่ะ หมูสับปุ้ยก็ใช้ประมาณสัก10 บาท 15 บาทอะค่ะ ประมาณถ้วยหนึ่งเล็กๆนะคะ ไข่ไก่ค่ะ วันนี้ปุ้ยใส่ไข่ไก่1ฟองนะคะ หอมค่ะ ปุ้ยใช้หอมแดงนะคะ ซอยนะคะ แล้วก็พริกค่ะ แต่จริงๆส่วนใหญ่เขาใช้พริกชี้ฟ้าหรือพริกหยวกอะค่ะ แต่วันนี้ปุ้ยไม่มี ปุ้ยก็เลยใช้เป็นพริกแบบนี้แทนนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะคะ มีน้ำตาลปี๊บค่ะ ใช้ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะ2ช้อนนะคะ เอาความหวานแล้วแต่เลยค่ะ แล้วก็อันนี้มะขามเปียกค่ะ น้ำปลาค่ะ เครื่องปรุงเรามีแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะคะ แล้วก็การปรุงรสหวานเปรี้ยวนะคะ เค็มก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการปรุงกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่หัวกะทินะคะ สัก3ทัพพีนะคะ ปุ้ยจะใส่น้ำเปล่านะคะ ไปสักทัพพีหนึ่งนะคะ รอให้กะทิเดือดค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ พอกะทิเดือดแล้วเราก็ใส่เต้าเจี้ยวค่ะ คนนะคะ พอเดือดค่ะ ใส่หมูสับนะคะ แล้วก็คนนะคะ ตีหมูสับให้แตกนะคะ แล้วก็คนให้หมูสับนะคะ สุกนะคะ พอเดือดนะคะปรุงรสนะคะด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ ส่วนน้ำปลานะคะเดี๋ยวเราต้อง ชิมดูก่อนนะคะเพราะว่าตัว เต้าเจี้ยวมันมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ ค่ะ มะขามเปียกค่ะเราเอาคั้นกับน้ำนิดนึงนะคะแล้วเราก็ใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะปุ้ยใส่เนื้อลงไปด้วยนะคะ รอเดือดและชิมรสนะคะ เดี๋ยวเราชิมรสนะคะ อันนี้นะคะปุ้ยไม่ใส่น้ำปลาแล้วนะคะเพราะว่าเต้าเจี้ยวอันนี้จะมีความเค็มอยู่แล้วเราจะไม่ใส่น้ำปลาเลยนะคะแต่ว่า เราจะใส่น้ำตาลปี๊บเพิ่มนะคะเพราะว่ามันยังไม่มีความหวานนะคะเมื่อกี้ปุ้ยใส่ประมาณช้อนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ปุ้ยใส่เพิ่มอีกสัก2ช้อนนะคะเพราะว่าเต้าเจี้ยวหลนมันต้องมีความหวานค่ะ แล้วเราก็บี้นะคะให้น้ำตาลละลายนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสอีกครั้งค่ะ ค่ะเราชิมรสชาตินะคะ โอเคค่ะมีรสชาติ เปรี้ยวนะคะ หวานแล้วก็เค็มแล้วค่ะ ใส่หอมแดงค่ะ ใส่พริกนะคะ เดือดอีกครั้งค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราใส่ไข่ค่ะ เดือดแล้วก็ใส่ไข่ได้เลยค่ะ แล้วก็คนค่ะ ถ้ามันแห้งเกินไปเราเพิ่มน้ำได้นะคะ ถ้ามันแห้งเกินไปนะคะเราเพิ่มน้ำเปล่านะคะ ค่ะรอให้เดือดค่ะ วันนี้เราพามาดูถั่วเพิ่มนะคะ ออกอีกนะคะ วันก่อนเราเด็ดออกไปแล้วที่เราให้ดูครั้งก่อนนะคะ แต่วันนี้เราเอามาให้ดูอีก ฝักยาวมากอะค่ะ นี่คือมือปุ้ยเนาะ ฝักยาวมากเลย แล้วก็ยังมีตรงนี้อีกนะคะ เราก็เดี๋ยวเราจะไปกินกับเต้าเจี้ยวหลนค่ะ ค่ะ เราก็มาสรุปกันนะคะ เต้าเจี้ยวหลนวันนี้นะคะ ที่เราใส่นะคะ ก็มีเต้าเจี้ยวนะคะ ปุ้ยใส่เต้าเจี้ยวประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าเต้าเจี้ยวขวดจะมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ น้ำตาลปี๊บ กะทิ แล้วก็มะขาม หอมแดงซอย พริกซอยนะคะ ก็ได้มาตามนี้เลยค่ะ เราไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าเต้าเจี้ยวเนี้ยจะมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ เราก็ใส่ตามรสชาติที่เราชอบได้เลย ชอบหวานเราก็ใส่หวานนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ชอบเค็มเราไม่ต้องใส่เต้าเจี้ยวเยอะนะคะ เพราะเต้าเจี้ยวจะมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ